แล้วงานไหนเรื่องไหนอ่ะเขาต้องวางตัวตามตาม character นะทุกคนจะแบบเขาวางตาม character ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกันดูลิเกดูให้สนุก วันไหนผมจะได้เกี้ยวไม่ได้เกี้ยวกับนุ่นก็ไม่ต้องซีเรียสกันมันเป็นสวัสดีคุณขอบคุณนะครับคุณกาวมันก็เป็นเรื่องเนี่ยเห็นไหมเมื่อวานที่เป็นเจ้าเวียงอ่ะไม่ได้เกี่ยวกันนะแต่ผมก็หาวิธีเล่นให้มันมีความฟินนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะบอกเลยว่าไม่ต้องซีเรียสว่าเออต้องคู่กันทุกงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นแม่ลูกกันก็ก็มีอีกมุมมองหนึ่งไงมันก็จะมีอีก feel หนึ่งไงใช่มันก็จะมีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอีกแบบหนึ่งนะถ้าให้ออกมาเกี่ยวกันทุกงานทุกงานทุกงานเนี้ยทุกคนไม่เบื่อหรอมันก็เอมมันก็เปลี่ยนไปอีก feel หนึ่งนะใช่มันมันก็ต้องตามวางตัวตาม character อะไรเงี้ยครับถ้าสลับกันนะสมมติผมต้องถ้าอยากให้เกี่ยวเนี้ยผมไปเกี่ยวกับนุ่นเนี้ยแต่ผมเป็นพ่อนะผมต้องเป็นพ่อตัวตัวพี่นัทนะมันก็จะแบบไม่คือสักเท่าไหร่แล้วซึ่งตัวไอเวียงมันน่าจะตรงเลยนะครับขอบคุณพี่แอมนะครับตัวไอเวียงมันก็น่าจะเข้ากับบุคลิกนิสัยของเราอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็กวนๆยั่วๆประสาทด้วยใช่เล่นไปตามบทตาม character ครับคือบอกว่าดูไปเถอะดูลิเกดูให้สนุกรักใครชอบใครอ่ะดูไปให้สนุก support กันไปเปลี่ยนรสชาติบ้างอะไรเงี้ยแล้วงานไหนเรื่องไหนอ่ะเขาต้องวางตัวตามตาม character นะทุกคนจะแบบเขาวางตาม character ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกันดูลิเกดูให้สนุกวันไหนผมจะได้เกี้ยวไม่ได้เกี้ยวกับนุ่นก็ไม่ต้องซีเรียสกันมันเออครับคือบอกว่าดูไปเถอะดูลิเกดูให้สนุกรักใครชอบใครอ่ะดูไปให้สนุก support กันไปเปลี่ยนรสชาติบ้างอะไรเงี้ยแล้วงานไหนเรื่องไหนอ่ะเขาต้องวางตัวตามตาม character นะทุกคนจะแบบเขาวางตาม character ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกันดูลิเกดูให้สนุกวันไหนผมจะได้เกี้ยวไม่ได้เกี้ยวกับนุ่นก็ไม่ต้องซีเรียสกันมัน